สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋า ติ๋มผ่านมาประตูท่าแพจ้ะ ผ่านมาประตูท่าแพ พอดีนะจ๊ะเนาะเพิ่นกำลัง จัดงานจ้ะพี่น้อง กำลังจัดงาน เดี๋ยวติ๋มจะขอกลับกล้องเลยจ้ะเด้อติ๋มขอกลับกล้องเลยจ้ะ พี่น้อง เบิ่งไปน้ำกันเพิ่นกำลังเอาดอกไม้ต้นไม้มาประดับจ้ะพี่น้องจ๋า มันก็จะมาลดหลายแค่ล่ะ เนี่ยค่ะปีนี้จะมี ประเพณีลอยกระทงนะจ๊ะพี่น้องนี่เพิ่งเบิ่งเพิ่นจัด เทศกาลนครเชียงใหม่ พี่น้อง ปีนี้ลอยกระทงวันที่ 8 พฤศจิกายนนะจ๊ะพี่น้อง แม่นบ่ละเหรอถ้าติ๋มจำบ่ผิดเด้อจ้ะ นะคะ ไอติ๋มจะวนกล่องเด้อจ้ะเด้อ ทุกคนมากก็คือสีหูเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้อง กะมันกะเลยผ่อนคลายเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าติ๋มผ่านมาแล้วติ๋มกะ เก็บภาพบรรยากาศเนาะจ้ะเนาะ กำลังตกแต่งจ้าเพราะว่า เชียงใหม่ปีนี้ก็อากาศดีอยู่จ้ะพี่น้อง พี่น้อง ประตูท่าแพ แต่ติ๋มพายางเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า พาเดินดูจักสักหน่อย พี่น้อง ฝรั่งชอบแดดนะพี่น้องเนาะ ว่าท่านแล้วเลยจ้ะ เดี๋ยวถ้าติ๋มอันใดเข้ามาช่วงที่เพิ่นอันมีงานเนาะจ้ะเนาะติ๋มจะ อัดให้เบิ่งเด้อจ้ะเด้อทำคลิปให้เบิ่งจ้ะพี่น้อง ค่ะ พี่น้อง เพราะว่า เพิ่นจะห้าม ให้คน มาขายอาหารเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า แต่นกมันก็ฉลาดเนาะจ้ะเหมือนว่ามีคนมาตรงนี้นะคะเพิ่นก็จะบินมาเนาะค่ะเนาะ ให้อันนี้นะคะพี่น้องเทศบาลเพิ่นก็ห้ามเลยจ้ะเด้อ พี่น้องจ๋า ประเพณีเดือนยี่เป็ง พี่น้องประตูท่าแพเด้อจ้ะ นี่พี่น้อง ผ่านมากก็เลยเก็บภาพบรรยากาศให้เบิ่งพี่น้องจ๋า พี่น้อง ประเพณีเมืองเชียงใหม่นะเจ้า นี่พี่น้อง นี่ปัญญังบักอันอย่างก็ ปัญญัง ตกแต่งมาแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวจิมจันกลับกล้องให้เบิ่งได้จ้ะเด้อพี่น้อง ประตูท่าแพ นะ พี่น้อง รู้สึกว่ามีฝรั่งเลยจ้ะเด้อ แต่เพิ่นยังตกแต่งบ่แล้วจ้ะพี่น้องจ๋าเขามาเจอก็เลยเก็บภาพบรรยากาศให้เบิ่งเนาะพี่น้อง
เอารถมาอ่ะ
นั่งเก็บมา
หนวเอารถเครื่องมาเองโหว่าไอ้โหหากับบังคับ
มาจ๋า
ขายผม
แม่ลังเก็บมาอย่า อ่ะสัง หายกันนั่นน่ะบัวน้องจ๋า มาลอยกระ
Picture
ลอยกระทงจ้า อันนี้ you work this way ไหม
I can filming you when you put this one on the river, or I put this put on the river.
Okay, you can put มาลอยกระทงกันค่ะ สาธุหมดโทษหมดโศกกันนะ
ลอยกระทง
ค่ะหมดโทษหมดโศก โอเค
Go, no?
Yes, yeah. ฝรั่งลอยกระทงค่ะ
You only make this too.
Yes, you can go also for good everything in water. For good luck for you and then
Yeah, he make it.
อ๋อ ยานี่ you can tell I นะ
You take that one too.
He cannot do.
No, it's
You have to say sorry first.
I am, yeah, sorry for every problems.
Yes, okay, yes.
And
ความหมายลอยกระทงมันค่อนข้างแบบหลากหลายมาก There's so many
There you go.
description try to make about this festival.
Ha en lykke på ferden.
No, the oldest one probably
<laughs>
แล้
Lykke på ferden.
ว
That's the point.
Jeg er sikker på han kommer til å gå til Atlanterhavet.
Not inscription.
ไป people wanna go ละไป
Okay.
ครับ เออปลามารอกินบางคนก็มาปล่อยไง
Ja, det er klart for
อันนี้ร้านอาหารใหม่นะกำลังทำใหม่นะจำได้ก่อนที่มานั่งที่ว่านั่นน่ะขวดเล็กคุณน่ะอันนี้ใหม่
New restaurant. ต้องให้มันตาลงไปโรงแรมกันเนี่ยเนาะก็แต่ลงของเจ้า
เนาะแม่น้ำปริงน้ำลดแล้ว
เดี๋ยว
อ๋ออ๋อ
ก็จะไม่ใส่สายเจอแค่นี้
Yeah.
ไม่ท่านรู้คือไหล
The same.
ไปกล่องนะ
เขาบอกมีไม่ช่วยเนาะอันนี้อยากให้
ใส่ปล่อย
พี่น้องจ๋านี่มีเรือ มีเรือเจ้า ครับ
Tour from Riverside restaurant.
มีเรือด้วยจ้ะพี่น้องจ๋า
In 1 hour or 2 hours.